พี่นนท์พี่นนท์มาไหมนะพี่นนท์ดังไว้นิดเดียวค่ะ อยู่นี่ ได้สามลูกสุดท้ายได้สามลูกแล้วคือลูกเดียวกัน สัญญาแล้วว่าจะไป
ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ของอีหลาอุ๋งอิ๋ง FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงและก็ทุกๆท่านที่ได้เข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะเมื่อวานนี้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ไปเปิดทำการแสดงอยู่ที่ตะวันนาข้างเดอะมอลล์บางกะปิเนาะค่ะพี่น้องพ่อๆแม่ๆที่อยู่ทางกรุงเทพก็มาให้กำลังใจเต็มอายะเลยค่ะพี่น้องจนแทบจะบ่มีหม่องยืนเลยเนาะค่ะเมื่อคืนนี้ก็ดีใจกับทีมงานผู้จัดค่ะพี่น้องดีใจกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่พ่อๆแม่ๆ FC ที่อยู่ทางกรุงเทพมาให้กำลังใจหลายขนาดนั้น แล้วก็ดีใจนำพ่อๆแม่ๆ FC ค่ะพี่น้อง ที่ได้มาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องที่ได้มาชมมาเชียร์ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ได้มาหาลูกสาวค่ะพี่น้องค่ะได้มาถ่ายรูปนำลูกสาวได้มาจับมือหมานเพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะในช่วงท้ายๆของการทำการแสดงเนาะค่ะก็จะมีฝนตกลงมาค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ช่วงเต้ยลาแล้วเนาะค่ะอีหลาก็ต้อนรับพ่อๆแม่ๆอยู่คือเก่าค่ะพี่น้องค่ะคือการแสดงทุกเทื่อที่ผ่านๆมาในฤดูกาลที่แล้วเนาะค่ะค่ะหลังจากเต้ยลาแล้วอีหลาก็จะต้อนรับพ่อๆแม่ๆ FC อยู่ทางหน้าเนาะค่ะส่วนเมื่อวานนี่ฝนตกค่ะพี่น้องฝนตกอีหลาก็ยังต้อนรับพ่อๆแม่ๆคือเก่าค่ะ จนหางชุดที่ใส่เต้ยลาเปียกหมดเลยค่ะพี่น้องค่ะน่าจะฝนตกลงมาเริ่มหนาขึ้นค่ะอีหลาก็คือสิบ่ไหวก็เลยบอกว่า ให้พ่อๆแม่ๆ FC ค่ะ ไปหาอีหลาอยู่หลังเวทีได้ค่ะ ค่ะบ่คิดว่าพ่อๆแม่ๆ FC จะไปหาอีหลาหลายขนาดนั้นค่ะพี่น้องค่ะอยู่ขนาดอยู่หลังเวทีค่ะ เพิ่นก็ไปหาอย่างหลายเลยค่ะ พี่น้องค่ะก็บ่ยอมกลับเลยเนาะค่ะก็ไปหาลูกสาวอยู่ที่หลังเวทีอย่างมากเลยค่ะ พี่น้องแล้วก็มีคุณแม่ท่านหนึ่งเนาะค่ะ FC ท่านหนึ่งเพิ่นก็ได้เอาตุ๊กตาไปให้อีหลาค่ะพี่น้อง เอาตุ๊กตาที่เหมือนจริงที่ตอนนี้ก็กำลังฮิตอยู่ในกลุ่มวัยรุ่นน่ะเนาะค่ะ โดยเฉพาะทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็เห็นอุ้มอยู่หลายโตค่ะ สาวน้อยลำเพลินโชว์นี่คือกันเนาะค่ะ ค่ะก็เห็นอุ้มอยู่หลายตัวอีหลาก็ได้อีกตัวหนึ่งอีหลาบอกว่าเป็นตัวที่สามแล้วค่ะพี่น้อง ค่ะก็เป็นตาหากดี นอกจากนั้นก็ยังมีแม่ท่านหนึ่งอีกเนาะค่ะพี่น้องก็ได้เอาเงินเนาะค่ะพี่น้องไปผูกแขนให้ตุ๊กตาอีหลาก็จะมีคนแซวค่ะพี่น้องว่าเป็นตุ๊กตาอีหลาก็ได้ผูกแขนคือกันค่ะ
ได้สามลูกสุดท้ายได้สามลูกแล้วคือลูกเดียวกัน สัญญาแล้วว่าจะไป
ได้ค่ะ
เอาป้าผูกแขนน้องแล้วมาที่นี่ ป้าผูกแขนมัน
เอา เป็นน้องยิงก็ได้ผูกแขนพร้อมปะเนี่ย เออคือดีแท้ เอายิ้มปุ้ยเลยปุ่นน่ะได้เงินน่ะ ด่ะ
เอาไม่หน่อยหาย ไม่หน่อยไปแล้วเรียกแล้วไม่ ไปเลย
พูดไม่หน่อยยุพูด
ว่านี้ลาอุ๋งอิ๋งกับทีมงานเนาะค่ะพี่น้องก็มีเสื้อจากรัตนาพรแบรนด์ไปวางขายคือกันค่ะ ค่ะส่วนอีหลาก็ได้ไปนั่งอยู่นำเนาะค่ะพี่น้องทั้งซอยขายแล้วก็ถ้าแจกลายเส้นถ่ายรูปก็พ่อๆแม่ๆ FC ค่ะพี่น้องค่ะพ่อๆแม่ๆ FC ค่ะไปถ่ายรูปนำไปซื้อเสื้อนำก็เอาทิปให้ลูกสาวค่ะทั้งๆที่ยังบ่ได้ร้องเพลงเลยยังบ่ได้ขึ้นเวทียังบ่ได้ check sound เลยค่ะพี่น้องเงินเต็มกระตาแล้วค่ะก็เห็นแต่อีหลาเนี่ยแหล้วเนาะค่ะพี่น้องเป็นหนึ่งเดียวอีหลีค่ะพี่น้องเงินเต็มกระตาอายะตั้งแต่บ่ได้ขึ้นเวทีเลยค่ะพี่น้องเห็นแล้วก็เป็นตาอ่อนซ้อนในความฮักความแพงที่พ่อๆแม่ๆ FC เพิ่นมีให้อีหลาเนาะค่ะตั้งแต่มื้อแรกจนถึงมื้อนี้ค่ะพี่น้องเห็นแล้วก็อ่อนซ้อนนำค่ะ ช่วงที่ถ้าพ่อๆแม่ๆ FC ช่วงที่ขายของขายสินค้าจากรัตนาพรแบรนด์น่ะเนาะค่ะพี่น้องกับแม่บีค่ะพี่น้องแม่บีก็ตาดีค่ะค่ะพี่น้องไปเห็นป้ายที่อยู่กางเกงลูกสาวค่ะพี่น้องค่ะอยู่ข้างหลังกระเป๋าหลังของลูกสาวเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เป็นป้ายค่ะพี่น้องเป็นป้ายใหม่ค่ะ หมายถึงว่าเป็นป้ายที่ไปซื้อมาใหม่ที่ป้ายยังบ่ได้แกะออกเลยค่ะพี่น้องแม่บีก็เลยซอยแกะให้ลูกสาวค่ะ
ฮะ เขียงไหมดิ <laughs> หรือออกกาออก
เป็นตาฮักคักเนาะค่ะพี่น้องนี่ล่ะค่ะอีหลาอุ๋งอิ๋งของแท้ค่ะ เป็นตาฮักอีหลีค่ะพี่น้อง อันนี้แสดงว่าของใหม่จริงค่ะพี่น้องป้ายยังบ่ได้เอาออกเลยค่ะ ค่ะ ของใหม่อีหลีค่ะพี่น้องเป็นตาฮักคักค่ะแม่บีก็ตาดีตาดีค่ะพี่น้องค่ะแนมไปเห็นขนาดเสื้อกับปิดๆอยู่เนาะค่ะ ค่ะพี่น้องส่วนมื้อแลงนี้เนาะค่ะสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็จะไปทำการแสดงอยู่ที่ตลาด จิตพินันท์ค่ะพี่น้องตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีค่ะ ผู้ใดอยู่ใกล้เนาะค่ะพ่อพ่อแม่แม่ FC ผู้ใดอยู่ใกล้ก็อย่าลืมไปให้กำลังใจอีหลาอุ๋งอิ๋งแล้วก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อค่ะ เพราะว่าเสร็จจากนี้ก็ได้ยินว่าจะมาภาคอีสานแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็จะขึ้นมาทางภาคอีสานแล้วค่ะ ผู้ใดอยู่ใกล้ก็อย่าลืมไปให้กำลังใจเด้อค่ะ ส่วนมื้อนี้ค่ะพี่น้องอลังการโชว์ค่ะเพิ่นจะเปิดฤดูกาลค่ะพี่น้องเปิดฤดูกาลปีที่หนึ่งเพิ่นจะเปิดฤดูกาลอยู่ที่ตลาดนัดคลองถม อำเภอกูแก้วจังหวัดอุดรค่ะพี่น้องบัตรหน้างานนี่100 บาทเนาะค่ะ ส่วนเพิ่นจะมีไลฟ์นำค่ะพี่น้องไลฟ์สดคอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลของเพิ่นที่บัตร129ค่ะพี่น้อง129 บาทนี่เนาะค่ะ ค่ะ ผู้ใดอยู่ใกล้เนาะค่ะก็ไปให้กำลังใจค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นบอกว่าไป สร้างประวัติศาสตร์นำกันค่ะพี่น้องเพราะว่าเป็นการเปิดฤดูกาลค่ะ เปิดฤดูกาลปีที่หนึ่งของอลังการโชว์เนาะค่ะผู้ใดไปบ่ได้ก็สามารถสนับสนุนเพิ่นได้ค่ะ พี่น้องทางไลฟ์สดเนาะค่ะ ในราคา129ค่ะ สำหรับมื้อเปิดฤดูกาลของอลังการโชว์มื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องน้องธิดาลาวก็จะได้ไปขึ้นเวทีนำคือกันค่ะพี่น้อง เป็นการขึ้นเวทีใหญ่เทื่อแรกของน้องธิดาลาวเนาะค่ะ ขึ้นเวทีร่วมกับพี่อาอายค่ะพี่น้องค่ะทั้งสองคนนี่ก็เป็นตาฮักทั้งคู่เลยเนาะค่ะพี่น้องเสียงดีคุยเก่งค่ะน้องธิดาลาวนี่ขึ้นเวทีนี่บ่ฮู้ว่าสิคุยเก่งคืออยู่ข้างล่างบ่เนาะค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดอยู่ใกล้ก็ไปให้กำลังใจเด้อค่ะไปให้กำลังใจกันหลายๆค่ะพี่น้องเพราะว่าเป็นการขึ้นเวทีใหญ่เทื่อแรกค่ะส่วนพี่อาอายนี่ก็เก่งอยู่แล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะส่วนอลังการโชว์นี่ก็เหมือนเป็นวงลูกเนาะค่ะพี่น้องเป็นวงลูกของเสียงวิหคค่ะพี่อาอายนี่ก็ฮู้จักกันกับทุกคนคุ้นกับเวทีคุ้นกับทุกคนอยู่แล้วก็สิบ่ได้มีการตื่นอีหยังเนาะค่ะพี่น้องแต่ว่าน้องธิดาลาวเป็นการขึ้นเวทีใหญ่เทื่อแรกค่ะแต่ว่าขึ้นกับพี่อาอายเนาะค่ะคิดว่าเพิ่นน่าจะจัดให้ขึ้นพร้อมๆกันกับพี่อาอายค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าบ่ฮู้ว่าน้องขึ้นเวทีใหญ่แล้วน้องสิเป็นจังไดอย่าลืมไปให้กำลังใจเด้อค่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ค่ะพี่น้องต่อนุชค่ะกับลูกๆทั้ง3เนาะค่ะน้องลำเพลินน้องลำแพนน้อง YouTube ก็ได้เดินทางลงกรุงเทพกับพี่น้องค่ะเดินทางลงเที่ยวนี้ก็บ่ฮู้ว่าจะไปดูแลวงไปให้กำลังใจป้าป๋าหรือว่าจะไปดูแลพฤติกรรมป้าป๋าเนาะค่ะพี่น้องค่ะช่วงนี้ก็เห็นบอโจเพิ่นเฮ็ดคอนเทนต์ค่ะพี่น้องเฮ็ดคอนเทนต์กับสาวสวยเนาะค่ะพ่อยาวก็ได้เฮ็ดคอนเทนต์กับสาวสวยคนนี้คือกันค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าบอโจนี่ปล่อยคอนเทนต์ออกมาก่อนเนาะค่ะคุณนิกกี้ก็ได้เอาคอนเทนต์นี่แล้วก็เอารูปที่เพิ่นเฮ็ดคอนเทนต์กับสาวสวยคนนี้เนาะค่ะไปโพสต์ในเพจของเพิ่นค่ะตอนนุชก็ได้เห็นแล้วค่ะพี่น้องตอนนุชก็บอกว่าลบบ่ทันแล้วล่ะตอนนี้เตรียมตัวตุยได้เลยค่ะพี่น้องค่ะเที่ยวนี้ก็เลยบ่ฮู้ว่าจะไปให้กำลังใจหรือว่าจะไปดูแลพฤติกรรมเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวพวกเฮาก็ค่อยติดตามต่อไปค่ะพี่น้องค่ะว่าคอนเทนต์อันนี้สิเป็นจังใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะตอนนุชนี่เพิ่นจะไปดูแลพฤติกรรมหรือว่าเพิ่นจะไปให้กำลังใจหรือว่าจะไปเฮ็ดจังใดค่ะพี่น้องเดี๋ยวพวกเฮาก็ถ้าติดตามต่อไปเนาะค่ะก่อนจบคลิปป้าแขกก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับป้าแขกเด้อค่ะป้าแขกก็ขอขอบคุณหลายๆสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะค่ะสวัสดีค่ะ